เชิญเลยครับพี่หม่ำเชิญเลยครับ
พี่หม่ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านั่งเลยครับนั่งเลยนะฮะ
เดี๋ยวครับไม่ใช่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 ครับ อันนั้นตัวปลอมตัวจริงเขาอยู่นี่นี่ตัวปลอมครับตัวปลอม
อ่ะ อันนี้
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง
พี่เท่งช่วยดูหน่อยฮะ
พี่หม่ำครับพี่หม่ำฮะ
อ๋อพี่หม่ำตัวจริง
ตัวจริงอยู่นี่ครับอันนี้ลูกพี่ผม
อ่ะน้อง ก๊อปปี้รอก่อนฮะ
ครับ สวัสดีครับมาพูดดิ
ครับ
มันมันเรียนเสียงก็เหมือนนะพี่
เออ ยังไงพี่
ทำไมพี่หม่ำหน้าฉ่ำหมูอะ
เดินทางไกลหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวน้องก๊อปปี้ลงก่อนนะน้องก๊อปปี้ลงก่อนนะครับลงก่อนนะลงก่อนนะ
ไม่ใช่ครับตัวจริงอยู่นี่ครับ
พี่โหน่ง
ตัวจริงอยู่นี่ฮะ
อันนี้เขาทำบล็อกเดียวกันว่ารุ่นนี้
ทีหลังอย่าเล่นแล้วบอกกูด้วย บอกกูด้วย
พี่โหน่งคนไหนตัวจริงผู้กำกับในฐานะผู้กำกับ
ผมฮะ
อ่า
ลองให้เขาร้องย่าจ๋าสิ
เอา test นะ test หน่อย test หน่อย test หน่อย
test สิ test สิ
test นะ test หน่อยนะ
ย่าจ๋า ผมมาอ้อนย่าขอเมีย
อ่ะพี่
อ่ะ
ลองลองเนี่ย
ลองลอง
อ่ะลองดิย่าจ๋า
ตัวนี้
ไปมา
ย่าจ๋า ผมมาอ้อนย่าขอเมีย
ยา จ๋า ผมมาอ่อนยาขอเมีย
โอ้ ได้ไหมพี่
ได้ได้ได้
อ่ะลองตัวลองก๊อปปี้หน่อยก๊อปปี้
ย่าจ๋า
ย่าจ๋า
โอ้ย
ไปลงมาเลยพี่น้องไม่ใช่
ตัวปลอมตัวปลอม
เราปลอม
ตัวปลอมแล้ว
ตัวจริงต้องได้
มึงไปร้องย่าย่าที่มันร้องคือย่าที่ผม
ไม่ทีมงานเขายืนยันว่าตัวจริงมันยังไงพี่
เอาใครว่าข้างล่างตัวจริงกรี๊ดหน่อยนึง ข้างบนตัวจริงกรี๊ดหน่อย
โอ้ใช่แล้ว
ว่าแล้วตัวจริง
เออ
นี่แหละตัวจริง
เอา
นั่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นู้นอยู่นู้น
ถ้าตัวจริงนี่อยู่แล้วงานไม่มีเริ่มหรอก อ่ะพี่หม่ำเชิญครับ
เอาขอบคุณหมวดหม่ำด้วยนะฮะหมวดหม่ำหมวดหม่ำ
ผมไว้ก่อนนะครับนี่คือ
หมวดหม่ำ
หมวดหมวดอะไรนะหมวดอะไรนะมาจากบุรีรัมย์เลยนี่
หมวดประดิษฐ์พนาฤทธิ์ครับมาจากบุรีรัมย์ครับหรือแถวบุรีรัมย์เรียกหมวดหม่ำ
หมวดหม่ำ
ขอบคุณมากนะเดี๋ยวไปรับพันพันสองกลับบ้านเลยนะ
โอ้
มาจากบุรีรัมย์เลยนะ
ไม่คุ้มค่าเครื่องเลย
มาแค่นี้นะ
ครับ
ปรบมือหมวดหม่ำด้วยนะครั
ขอบคุณมากครับ
บ
เอ้ยอันนี้ ของผม
ตัวใครฮะ
ครับ
บอกไหมฮะบอกแล้วนะ
อันนี้จริงครับเป็นเรื่องจริง
ในเรื่องก็เป็นแบบนั้นจริง
เรื่องจริงครับ
โอ้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวก่อนเริ่มจากทางข้างผมครับ
สวัสดีครับผมวิลสมิธครับ
เดี๋ยวครับ
โอ้สมิติเวช
โรงพยาบาล
อ๋อมันเป็นตรวจสุขภาพ
รับบทเป็นอะไรฮะในเรื่อง
ผมรับบทเป็น uncle เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
character ของตัวนี้เป็นยังไงพี่
character เหรอ
อ่ารั้นไหมหรือว่าเชื่อผู้กำกับ
มี character เหรอผมไม่ถือกล้องถ่ายปั๊บพี่หม่ำขอบทหน่อย
อ่า
บทมึงไม่มี
ไม่มีบทบทพูดนะ
อยากเล่น อยากเล่นอะไรเล่นเลย
อ๋อให้อิสระ
ให้อิสระการเล่นเล่นไปเลยเหมือนเล่นกระโหลกอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีอารมณ์สดขึ้นมา นึกจะเล่นแล้วก็เล่นไปแต่แต่มันมันดีอย่างคือ มันเป็นชีวิตของคนถ่ายหนัง
เรื่องจริงๆเหมือนหนังซ้อนหนัง
อ่าหนังซ้อนหนังแต่ถ้าหนังจริงๆก็ต้องเป็นสองคนนี้คู่นี้
อืม คู่นี้อ่าคู่พระคู่นาง
อ่าของเราเป็นเป็นเป็นชีวิตของคนถ่ายหนัง
ครับผม
เป็น uncle
อ่าเป็นนางเกิลนะผู้ช่วยผู้กำกับอ่ะ
มันมันมันก็จะง่ายขึ้นไงพี่พันธ์
ครับพี่โหน่ง
มันจะง่ายขึ้นหมายความว่า
รู้ทางกัน
อ่ามันรู้ทางกันไง
อืม
ว่าหลังกองถ่ายมันเป็นยังไง
ครับผม
เวลาเราไปเจอกันเหมือนอ่านรายการชิงร้อยชิงล้านอัดนู่นอันนี่อะไรกันที่
อ่าพอจะรู้
เราจะคุยอะไรกัน
อ่า
แล้วก็ตรงนั้นแต่ประเด็นมันไม่ใช่คุยตรงนั้นมันคุยในเนื้อเรื่องของเรื่องนี้
แสดงว่าจะมีมุกสดๆเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เตรียมกันไว้
อ่าใช่ ใช่
เดี๋ยวเราจะพูดถึงตัวประกอบไปนะ
ครับผม
พี่หม่ำใช่ไหม
พี่หม่ำก็คือหนึ่งนักแสดง
ในเรื่องนี้
ซึ่งโหน่งเนี่ยจ้างมาเล่นเรื่องนี้
อ่าฮะ
อ๋อจ้างมาเลยนะ
แต่ให้เป็นตัวประกอบ
มันจะมีอารมณ์การแกล้งกันไหมเพราะว่าในเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยพี่หม่ำเวลาเชิญพี่โหน่งไปมักจะแกล้งกัน
มันไม่ได้เอาคืนนะแต่มันไปตามเส้นเรื่อง
อ่า
คือเขาต้องเป็นตัวนี้เหมาะที่สุดแล้ว
ไม่ได้ว่าตั้งใจแกล้ง
ไม่ได้ตั้งใจแกล้ง
ถ้า
แต่เรื่องของพี่หม่ำที่ผมไปเล่นน่ะ
ครับ
นั่นเขาตั้งใจ
อ่าเราแต่เราไม่แค้น
ที่ ไม่ไม่แกล้ง
ไม่พูดสิ
ถ้าเอาถ้าเอามาฉากเนื้อตายอ่ะมันก็คล้ายๆกัน
อ่า ครับผม
แต่ที่เอามาเป็น
ที่จริงมันมาสองคนก็ได้พวกมึงต้องมาก็ได้นะ
ตัวประกอบ
เดี๋ยวจะถึงแล้วฮะกำลังกำลังไล่ไป
ได้เวลาแล้วเนี่ยได้เวลาแล้วด้วย
เอา เอออันนางเอกบ้างนางเอกน้องดา
อ่าน้องเวลา
รับบทเป็นนางนาคตัวจริงซึ่งเป็นโผล่ในหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง character
คือปกติย่านาคเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันน่ากลัวมากใช่ไหมคะแต่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ย่านาคมาตามหารักอะค่ะ
อ่า
แล้วก็ต้องมาพิชิตใจเขาให้ได้แล้วเขาเป็นซูเปอร์สตาร์
เออ
พี่คริสก็คือเป็นตัวเองเลยแล้วหนูก็ต้องมา cast มา
ได้เป็นตัวเอง
cast บทแม่นาคเพราะจะได้เล่นคู่กับเขาในเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวจริงก็จะต้อง cast เหรอฮะ cast เหมือนกันใช่ไหม
พี่ พี่คริส cast ไหมนะคะในเรื่อง
อ่าตัวจริงก็มา cast เหมือนกันใช่แต่หมายถึงในเรื่องนะครับในเรื่อง
อ๋อเพราะว่า เรื่องก็ชื่อคริสตัวจริงก็ชื่อคริสด้วย
ใช่คือคือของคริสจะมีช่วงที่อยู่ในอดีตก็เป็นพ่อม่าแต่ว่า
ใช่
ยังอยู่ยังอยู่
แต่ว่าพอกลับมาปัจจุบันนะครับ ก็เหมือนพี่โหน่งบอกว่าให้ให้เล่นเป็นตัวเองไปเลย แล้วก็ในเรื่องก็ชื่อคริสเลย
เออ อ๋อก็เลยชื่อนี้เลยครับนะฮะบรรยากาศในกองถ่ายล่ะมีหลุดไหมเวลาเข้าฉากกับพี่ๆสามคนเนี่ย
ใช่ครับ ผมบ่อยมากครับ ผมเส้นตื้น
เออ
<laughs> แล้วเวลาที่เราแบบทำซีนดราม่ากันอยู่อะไรเงี้ยครับ อีกมุมนึงก็จะเป็นแบบ
ครับ
comedy อะไรเงี้ยครับ ต้องพยายามมีสมาธิเข้าไว้
นามีสมาธินางเอกเรามี
ใช่ครับ
แต่ผมแต่ผมอยากอยากถ่ายคู่กับน้องคริสก็ตลอดเลยนะ
ผลไหม เพราะอะไรฮะ
ทำไมเพราะอะไร
อิ่มครับ
ทำไมฮะ
ของ ของกินเต็มกอง
แสดงว่าวันไหนน้องคริสมาเลยโอ้โห
มีมีแต่รถฟู้ดทัคมาจอด ของกินทั้งนั้นเลือกกินกันเลย
เออและขอบคุณแฟนๆกองเชียร์ด้วยนะครับผมอ่ะ น้องนายฮะ
ครับผม
รับบทเป็นอะไรครับ
ผมเล่นเป็นอ่ำครับผมเป็นเป็นอยู่
อยู่ฝั่งไหนอยู่
อยู่กับพี่คิดเลย
อ๋อ
อยู่แก๊งเดียวกันเป็นแก๊งหมู่มวลอยู่ด้วยกันหมดเลยครับ
บทของอ่ำเป็นไงบ้างครับ
เป็นอ่ำก็จะเป็นถ้าเป็นตัวละครอยู่ในในนั้นก็จะเป็นเหมือนคอยอยู่กับไอ้มากคอยพายมากไปออกไปไปทหารไปออกไปรบด้วยกัน
ไปตลอด
กลับมาบ้านอยู่เหมือนอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
นะฮะอ่าน้องฟอร์มนะฮะน้องฟอร์มรับบทเป็น
รับบทเป็นทุยครับทุยเป็นเพื่อนของมากเหมือนกันครับพี่ใช่ก็พากันไปแบบว่าบางทีเราเป็นคนสงสัยเราก็จะคอยบอกเพื่อนของเราว่า
ใช่
นางหน้าแปลกๆอ่าใช่
ดูแปลกๆนะก็อยู่ร่วมกันนะใช่อีกหนึ่งท่านฮะพี่เท่งครับ
มึงจะวนไปทำไม
มันเป็นตาม
เออ
ตามสคริปต์พี่
ไม่ต้องตามก็ได้ไม่ต้องไปเชื่อเขาหรอก
พี่รีบถามมาเลยว่านี่เขาชวนผมคุยไม่พักเลยเนี่ย
เออก็เรียนมานี่
ทำไม เนี่ยฮะทำไมถึงมาเล่นหนังด้วยกันสามคนพี่เท่งพี่โหน่งพี่หม่ำ
มึง
มันมัน
เฮ้ยไอ้หมดขึ้นนั่งข้างกูดีกว่ามา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันเป็นการลงตัวมากกว่านะมันเป็นการลงตัวถ้าธรรมดาสามคนเราเนี่ยหม่ำเท่งโหน่งเนี่ยคิวมันค่อนข้างยาก เพราะวันนี้อัดรายการพี่หม่ำเขาก็ว่างเอาวันนี้
ไม่ตรงกัน
พี่หม่ำว่างพี่โหน่งก็ติดอะไรอย่างนั้นน่ะแต่นี่คือเป็นการลงตัวแล้วก็ใช้เหมือนจะใช้เวลากันเป็นปีนะแต่ไม่ใช่พอมันลงตัวแล้วก็ได้มีงานร่วมกันเราก็เห็นพล็อตของโหน่งเขาก็อยากจะคู่กับ พอฟังพล็อตเรื่องมันสนุก
น่าเล่น
หนึ่งสนุกคือคือมันมีชีวิตอย่างที่ว่าแหละและอีกหนึ่งชีวิตคู่เขาเนี่ยมันมันน่าสงสาร
น่าติดตามด้วย
ก็เลยมาเล่นเรื่องนี้
เดี๋ยวกูกลับบ้านสภาพละลายก็ได้นะ
ใกล้ถึงอัพพี่หม่ำพี่หม่ำ
เอ็กต้า
ตัวพี่หม่ำเลยนะ
ตัวประกอบเลย
สารพัดเลย
ไม่ได้พูดหรอกไปดูในหนังแล้วกัน
ขอบคุณพี่หม่ำด้วยนะครับ
จ้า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  แม่เอ้ยชีวิตกูเนี่ย
บรรยากาศกองถ่ายเป็นไงพี่
มันบรรยากาศเย็นบางทีก็ฝนตกครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น พี่เท่ง ทำไมต้องเป็นสองคนนี้พี่เท่งพี่โหน่งทำไมต้องเป็นยดากับคริส character อะไรถึง
ถามถามกูไปต่อเนื่อง
เพราะว่าหน้าเขาไทยนะ
เออหน้า
ยดาหน้าไทยมาก
เป็นเวอร์ชัน
น้องคิดจะดูแบบคล้ายๆเกาหลีเนี่ยจะดูหลายๆมุมเขาเกาหลีก็ได้ไทยก็ได้จีนก็ได้
ถ้ามองนะ
ได้หมดเลย
อย่างน้องคิดน่ะ มารับบทเป็นเป็นคิดเนี่ย คือหนูบอกว่า ตัวละครตัวนี้อ่ะ คือคิดเลยนะ
ตัวเขาเลย
คือตัวเขาเลย แต่อย่างน้องยดามาเนี่ยไม่ใช่ยดานะ
อ่า
อันนี้บทหนักนะ
ตัวเขาต้องรับบทหนัก
เพราะเขาช้ำมาตั้งแต่ พอรู้ไอ้มากเกิดอ่ะ แล้วเขายังไม่ไม่เกิดเลยเขายังรออยู่อ่ะ
อ๋อมันมันกลับชาติมารักกัน
และทำยังไงท่านจะได้คุยได้เจอเขาก็เออมันมีกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง กำลัง cast นางเอก
อืม
cast หลายคนไม่ได้ไม่ได้พอมาเป็นยดามา cast อ่ะเขาก็ไม่แสดง
อืม
เพราะเขาเป็นนางนาคเลย
เขาเขาเอาอารมณ์เขาออกมา
เป็นตัวเขาอยู่แล้ว โอ
เออ
อารมณ์ที่เจอที่มาก
้
ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ พี่หม่ำเห็นบอกว่าเลือกคิดเพราะว่าหน้าคล้ายๆกัน
ผมว่า จริงๆอย่างที่ผมบอกไปแหละหน้าหน้าคล้ายกับผมคนหนึ่ง
ฮะ ครับผม
ผมขอบคุณมากครับคุณคนครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งใจตั้งใจอยู่นะ
มองมองเห็นอะไรในตัวน้องสองคนบ้างพี่หม่ำ
คือผมว่าผมเห็นความสามารถเขาอยู่แล้วไงว่าไอ้หนุ่มชอบไหมเดี๋ยวไปดูงานเขาก่อนเนี่ยเนี่ยน้องเขาเล่นร่างทรงนี่เขาก็เป็นศิลปินทั่วตาอยู่แล้วแฟนคลับเขาก็เยอะอยู่แล้วมันชอบไหมอ้าวชอบชอบก็เอาจัดการเลยเคลียร์พื้นที่จบ
เขาซุปตานะผมบอกว่าสอง
ครับผม
ในเรื่องในเรื่องด้วยนอกเรื่องด้วยแหละ
สองท่าน นอกเรื่องด้วยในเรื่องด้วยแล้วซุปตาเขา
อืม
มาทำงานเนี่ยคือไม่มีอารมณ์ที่แบบว่าเอ้ยไม่อยากมา
คือหลังจากบทเสร็จบทเสร็จแล้วเนี่ยคือว่าเฮ้ยน้องต้องเป็นตัวเขาด้วยแหละเพราะในเรื่องเนี่ยที่จริงก็จะมีชื่ออยู่เหมือนกันชื่อมายาลาบในเรื่อง
คือมากอง ใช่
ตอนแรก
ใช่
ชื่ออะไรนะฮะ
มายาลาบ
เหยียบเหยียบแล้วพูด
นางเอกนางนางเอกหนังบ้าบอชื่อไมยราบ
พระเอกพระเอก
พระเอก พระเอกก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เขาเขาเล่นจริงไปเลย
เอาชื่อเขาเลย
ชื่อเขาเลย
อ๋อ
คนว่าอะไรชื่อมาอีกแล้ว
เออ
เหยียบทีน้ำเป็นน้ำ
บรรยากาศในกองถ่ายถามคู่พระคู่นางก่อนไม่ใช่
ฝนตกบ้าง ฝนตกบ้าง
ถามพี่คิดหน่อย
ครับ
เวลาเข้าฉากเนี่ยบรรยากาศในกองถ่ายเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากครับสนุกมากครับแล้วก็คือคือเรื่องนี้
เออ
line up นักแสดงที่อยู่ในภาพยนตร์เนี่ยเยอะมากๆแล้วก็ทุกคนเป็นศิลปินตลกเพราะฉะนั้นแบบทั้งหน้ากองหลังกองอะไรอย่างเงี้ยครับตลกฮามากใช่ครับอบอุ่นมากด้วยครับพี่ๆทุกคนก็ใจดีมาก
มีคุณนุ้ยมีคุณนุ้ยเชิญยิ้มด้วย
เรามีอีกหลายท่านเลย
ใช่ใช่มีพี่นุ้ยด้วยใช่ครับ
เออน้อง
มีพี่รัศมีแขด้วยที่เห็นใน
อ๋อที่เห็นในตัวอย่างเมื่อสักครู่นะ
ใน teaser ใช่ครับ
น้องยดาทำไมตกลงเล่นเรื่องนี้ฮะรับเรื่องนี้เพราะว่า
คือ เอาเขาจ้างค่ะ
ใช่
ก็จริงนะ
มันมีอะไรดึงดูดให้เราแบบว่าเออน่าสนใจกับบทบาทนี้นะ ไม่ได้ยินนะนะ
ก็เพราะว่าคือ แม่นาคเนี่ยเป็นเป็นตำนานผีที่คู่ไทยมานานมากค่ะแล้วหนูก็ถูกทาบทามติดต่อมาให้เล่นเป็นแม่นาคหนูก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้จะปฏิเสธยังไงอะค่ะเพราะว่า เป็นอะไรที่คนไทยคุ้นเคยกันอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างคือเป็นการกลับมาของพี่แก๊งสามช่าด้วยและได้ร่วมงานกับพี่คริสด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือ ทั้งหมดทั้งมวลมันสมบูรณ์แบบ perfect มากก็เลยตัดสินใจรับค่ะ
ครับผม
จริงๆเขาไม่ต้องแต่งหน้าแต่งอะไรนะขนาดแต่งสวยนะแค่เขาทำตาดุเนี่ยผมว่าเขาดุแต่เขาเป็นคนหน้าหวานนะ
ครับ
ทำตาดุลองทำตาดุแบบว่า
โอ้
ฮะ
พี่หม่ำหม่ำลองทำตาดุดิหลังจาก
ลอง cast cast
ทำตาแล้ว ยังไงก็ดูตาหวานเลย เออ
ไม่ดุเลย
ที่นี่ทำมาเปลี่ยนเลย
เออ พี่โหน่งในหนังเรื่องนี้พี่หม่ำเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นว่ามีโดนกระทำอยู่สักสองสามฉาก
ไม่ใช่สองฉากนะ
ยังมีอีกเหรอฮะ
ยันจบอะฮะ ทั้งเรื่อง
ตลอดเลยเหรอฮะแต่แต่ก็
ใช่ตลอดแต่ไม่ได้แค้นไม่ได้แกล้ง
อันนี้ไม่ได้เป็นตามบทจริงๆที่เขาต้องเล่นตัวนี้
มันไปตามเส้นเรื่องไปตามบทเลยมันต้องใช่เขาอะ
ต้องตัวเขาเลย
ต้องตัวเขาเลยคนอื่นก็ไม่ได้เหลือเฟือก็ไม่ได้นะ
แสดงว่าก่อนจะเป็นพี่หม่ำ
มึงพูด มึงพูดถึงเขาทำไม เออพูดตลกที่มีงานที่เอง ตาย
ไอ้เหลือก็ทำ ยูทูบ อยู่
เออ
แสดงว่าก่อนถึงพี่หม่ำเนี่ยเคยติดต่อเหลือเฟือมาแล้วหรือไงครับพี่โหน่ง
เขาอย่ามึงอย่าไปนำเขาไอ้พัน
ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้
เป็นบรรยากาศในกองด้วย
นะเออตัวตัวพี่โหน่งเองก็คือเล่นเป็นผู้กำกับเลย
เป็นผู้กำกับเลย
เออมีโอกาสได้สั่งทุกอย่างพร้อมทุกอย่างเลย
คือทุกอย่างมันมันก็มองตามันก็รู้ใจอย่างถ้าพี่หม่ำพี่เท่งมันรู้ใจกันไงแต่น้องยดาเนี้ยแล้วก็น้องคริสเนี้ยผมว่าเขา
อืม
เขาเข้ากันได้ดีเลยนะเวลาเข้าฉากแบบว่าโรแมนติกฉากรักฉาก
ครับ
love อะไรเงี้ยเวลากอดเวลามองตากันมันเหมือนผัวเมียกันจริงๆ
อืม
เขาเขาเขาแสดงแบบนั้นเลยเอาออกมาจากข้างในเลย
ให้เรารู้สึกแบบนั้นตามเขาเลย
เรารู้สึกแบบนั้นเลยใช่
เออ
แล้วเราอยากได้แบบว่าเฮ้ย take เดียว คนเราเพราะเหมือนกินข้าวสองจานจานแรกอร่อยจานสองไม่อร่อยผมอยากให้
อ่า
take เดียวผ่านแล้วเขาก็ทำได้
เออ
อ่า
เก่งทั้งคู่เลยนะฮะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวท้ายนี้ให้
แต่คุณหม่ำในหลาย take เลย
คุณหม่ำมานะฮะเพราะเพราะ
หลาย take
เขาเอ็กต้าเขาเอ็กต้าเขาก็เป็นตัวประกอบเพราะว่าเล่นหลาย
อะไร
take หน่อยเพราะมัน
เป็นเอ็กต้าที่ยังแสดงไม่เก่งเนี่ย
อ๋อ
อ่า
เขาก็เลยต้อง take บ่อย
ได้พูดบ้างไหมฮะหลายคนถามคุณหม่ำจะได้พูดไหม
นั่นแหละพอพูดพอพูดมาก็โดนเตะปากไม่เห็นนะตัวอย่าง
เหมือนจะเป็นใบ้แต่พูดได้นะ
คือพูดได้
พูดได้พูดได้
คือทุกเอ็กซ์ต้าบางคนก็เชิญเอ็กซ์ต้าแบบแสดงกับไม่มีบทพูด
ใช่
ใช่
อันนี้ถือว่าเป็นเอ็กซ์ต้าที่อยู่ในมีบทพูดด้วยไหม
มีบทพูดเออ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็นับใช่ไหมฮะ
ไอ้ที่เห็นเมื่อกี้ตัวไหนที่ฉายเมื่อกี้เนี่ย
เออ
อ่า
นั่นส่วนน้อยนะ
ครับผม
ในเรื่องยังแบบโอ้โห
โอ้ละครนำเป็นที่น่าติดตาม
เหมือนจะแย่งซีนพวกเราด้วย
จะเด่นกว่า
หาตัวเดียวอะ
เออจริงเรื่องจริงเลย
อ้าว อัน
จริง
จริงจริง
นี้เรื่องจริงเหรอฮะ
คือสุดท้ายเขาเอาไปหาตัวเดียวเลยอ่ะ
เออไม่รู้เอาเอาเท่งโหน่งมาทำไมวะ
เออ
อ๋อไปไปประมาณนี้ตัวตัวหาที่สุดคือตัวนี้เลย
ส่งเขาไงส่ง
หาตัวเดียวเลย
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับด้วยนะเอออาท้ายนี้ให้ทุกท่านได้ฟัง